สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 8 โมงเช้านะคะ วันนี้ก็ลุกมาหาของขายอีกแล้วนะคะ ไปหาของขายพี่น้องจ้ะ โอ้ บ่ได้เติมน้ำมัน เหลือขีดเดียว ก็ฮ้อนจังมั้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ ก็วันนี้ก็ตื่นมาทำมาหากินเนาะ หาของมาขาย ขอบคุณออเดอร์หมากหม่อนไข่เซียนท้อ หมดเลยนะคะ ไข่นี่เป็นหม่อนไข่ที่แม่อายปลูกเมื่อ หลังจากที่อายขึ้นเฮือนใหม่ก็ประมาณ 7 ปีได้บ่ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ออกดอก ออกดอก ออกหมากตลอดเลย ได้เก็บได้เกี่ยวตลอดทุกปีนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอายจะบอกว่าต้องเอาไปบ่มก่อนนะคะ เพราะว่าหม่อนไข่ที่อายเก็บลงมานะ มันเป็นหม่อนไข่ที่กำลังเหลืองที่ยังไม่สุกนะคะ มันกินบ่ได้เด้อ มันยังกินบ่ได้ เพราะว่ามันยังเป็นยางอยู่เนาะ ก็ไปบ่มจัก 4 5 6 มื้อแล้วขยันบีบเด้อ เพราะว่าหมากหม่อนไข่ถ้าสมมุติว่ามันสุกแฮงๆ เนี่ย มันก็สิมีหนอนขึ้นเนาะ สำหรับคนที่เพิ่น <coughs> เคยกินนะ สำหรับคนที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็สิรู้ วันนี้จะมาพูดเรื่อง มีคนบอกว่า เห็นรูปอายในแอปหาคู่ หาแฟนต่างชาติ เพิ่นว่า ทุกคน อายจะบอกว่า ตั้งแต่อายแยกกับพ่อใหญ่มา อายก็ไม่เคยไปเล่นแอปอะไรเลยนะ อายยังไม่เคยไปเล่นแอปอะไรนะ พัดสิว่าเข้าใจผิดว่าอายน่ะไปเล่นแอปหาคู่หรือว่าอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงก็คือมันก็สิทธิของอายนั่นแหละ แต่อายจะบอกว่าอายไม่เคยไปเล่นแอปหาคู่แฟนต่างชาตินะคะ ยังบ่มีเวลา ยังบ่ได้ไปเล่นค่ะ ยังไม่ได้ไปนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ อายก็งงว่า เพิ่นบอกว่าน้องอาย พี่เห็นน้องอายอยู่ในแอปหาคู่ ไม่นะ บ่แม่นอายเด้อ ไม่ใช่อายนะ อาจจะมีคนแอบอ้างว่าเป็นอาย แต่อายไม่เคยใช้โปรไฟล์ของตัวเองไปเล่นแอปหาคู่ แต่ก่อนนะคะ น้องอุ้มอิ่มเพิ่นเคยเล่นอหย่างโอเมเกิล โอเมเกิลเนาะ อายก็เคยเล่น แต่ว่าอายไม่เคยเอาโปรไฟล์ตัวเองเข้าไปเล่น ก็คือไปเล่น เล่นกับแบบน้องสาว น้องอุ้มอิ่มเพิ่นสไลด์เล่น อายก็แค่ไปเบิ่ง ไปเซฮัลโหลอย่างนี้ แต่ว่าไม่เคยที่จะเข้าไปเล่นแบบจริงจังนะคะทุกคน นั่นแหละ อายเลยมาบอกว่ามันไม่ใช่อายแน่นอนนะคะ เออ มันไม่ใช่อายแน่นอน แต่ว่าอายก็ขอบคุณที่เพิ่นมาเตือนว่า น้องอายเล่นแอปหาคู่เหรอ อย่างประมาณนี้นะ ไม่นะคะทุกคน แต่สมัยปัจจุบันคู่มื้อนี้ยัง แต่ก่อนน้องอายเล่นไอจีนะ อายเล่นไอจี ไอจีเนี่ยแต่ก่อนอายเป็นสายฟิตเนสเนาะ อายมันก็จะใส่แบบเสื้อบรา บราที่เขาเจ้า ใส่ออกกำลังกายนะคะ มันก็จะเซ็กซี่นิดนึง เพราะว่ามันปิดช่วงบนนะคะ แล้วก็ด้วยความอายนี่เป็นคนที่มีสะโพกใหญ่ อย่างแบบนี้ก็เคยมีแบบว่าคนแบบคอนแทคหาอายนะ แต่อายก็ไม่ได้สนใจ คืออายเล่นก็เล่นไป อายไม่ได้เล่นแบบว่าหาคู่อย่างประมาณนี้ ก็แค่โพสต์รูปเจ้าของสมัยที่เจ้าของมักเล่นออกกำลังกายส่ำนั้นเลย หลังจากนั้นอายก็ไม่ได้เล่นเลยนะคะ ในไอจีเนี่ยอายไม่ได้โพสต์ประมาณปี 2 ปีแล้วแหละ บ่มีเวลา แล้วอายก็หันมาเล่นติ๊กต็อก ติ๊กต็อกก็กำลังจะบูมนะคะ บูมขึ้นมาแล้วอายก็เมื่อย เมื่อยแล้วอายก็เซา แล้วก็กลับมาเล่นอีกเทื่อหนึ่ง มาเล่นในที่นี้ก็คืออายก็โพสต์ไปว่าวิดีโอเกี่ยวกับที่ตัวเองชอบนะ ก็คือไปหากบหาเขียด ก็เริ่มจะบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจะบูมมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็แล้วสุดท้ายเป็นแล่นซ้ายแล่นขวา แต่ว่าตอนนี้นะคะ อายกำลังเป็นบ้ากับสิ่งนี้นะคะ อายกำลังเป็นบ้ากับสิ่งนี้นะ ก็คืออายเป็นบ้ากับการทำเพจนะคะ เพจสาวสกลคนมักกิน ทุกคนเข้าไปติดตามอาย อายเปิดเพจมานานแฮง 2-3 ปี แต่ว่าพี่น้องก็เห็นอยู่ แต่ก่อนอายก็ลง ลง ลง ลงประจำ แต่เดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นอายก็เซาเฮ็ดเลยนะ เซาเฮ็ดเป็นปี 2 ปี 3 ปี อายมาเฮ็ดยูทูบ เพราะอายเป็นคนหนึ่ง ถ้าอายบ้าอย่างนี้ อายสิบ้าแบบนั้นเลยนะคะ ไปเฮ็ดยูทูบแบบเต็มที่ แล้วพอทีนี้ด้วยความที่ยูทูบยอดวิวเฮามันน้อยนะคะ อายก็เลยกลับไปเฮ็ดเพจอีกทีหนึ่งใน 3-4 เดือนเมื่อกี้นี่ที่คลิปรีลมันดัง อายเลยกลับไปปั้นเจ้าของนะคะ ไปปั้นเจ้าของอีกเทื่อนึงนะคะ แล้วตอนนี้คืออายน่ะผ่านหมดแล้ว เหลือแค่คนติดตาม แล้วก็ถ่ายทอดสดสตรีมนะคะ คลิปยาวอายก็ผ่านแล้ว คลิปรีลอายก็ผ่านแล้ว เหลือคนติดตามอีก 2,000 คน อายก็จะผ่านกฎนะคะ คลิปรีลอายตั้งใจเฮ็ดแค่ 2-3 อาทิตย์ แต่ว่าอายลงหลายเนาะ สำหรับคนที่เคยเห็นอายแบบเล่นเพจหั้นนะ อายลงหลาย ตอนนี้อายก็ได้ 22 เหรียญแล้วทุกคนจ้า อายคิดว่าอายก็พยายามดัน ดัน ดัน ดันเจ้าของเพื่อที่จะอยากได้เงิน 100 เหรียญนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าครบ 100 เหรียญเขาก็จะออกเงินให้นะคะ มันก็คล้ายๆกับยูทูบ ก็คือถ้าไม่ถึง 100 เหรียญเขาเจ้าก็บ่ให้นะคะ แล้วอายก็พยายามแบบว่าลงนั่นลงนี่ ลงสตอกสตรีมนะคะ ทั้งๆที่อายผ่านกฎแล้ว แต่อายก็ต้องลงนะ จังใดก็ฝากติดตามเพจอายแหน่เด้อจ้าเด้อ สาวสกลคนมักกิน อายก็ ถ้าถามว่าอายแลกช่องบ่ อายไปแลกช่องในที่นี้คือไปนะ แต่ว่าอายก็ไม่ได้ไปแบบไปขอเยอะอะทุกคน บางมื้อนี่บ่ได้ไปขอเลย เพราะว่าอีหยังฮู้บ่ อายคิดว่า คืออายเฮ็ดยูทูบนั่นแหละ แรกๆอายก็ขอเนาะ อายก็ขอ แต่นานๆไปอายก็เซาขอ เพราะว่าอายอยากให้เขาเจ้ามักในการที่เขาติดตามเฮาอีหลี ถ้าไม่งั้นน่ะ 2,000 คนนี่ ถ้าเฮาไปขอมื้อละ 20 30 นี่ ไปง่ายพี่น้องจ๋า แต่อายก็ไม่ได้ไปขอนะคะ อาจสิมีบ้างคนที่อายไปเบิ่งแล้ว อายมักผลงานของเพิ่น แล้วอายก็ไปขอ อีหยังประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็มาเว้า สู่ทุกคนฟังนะคะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า เออ มันเป็นประมาณนี้ อย่างประมาณ ก็เฮ็ดไปนะคะ แล้วก็มีคนบอกอายว่าเห็นพ่อใหญ่อีก อายบ่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไผ แล้วเหมือนเขาจะรู้จริงๆ นะคะทุกคน เขาไม่ได้พูดมั่วนะ เขารู้ว่าพ่อใหญ่อยู่ในเรือ เขารู้ว่าคุณหมอมาหาพ่อใหญ่ แล้วเขารู้แม้กระทั่งว่าพ่อใหญ่ไปหาลูก ทั้งๆ ที่พ่อใหญ่เลิกลงคลิปในยูทูบแล้วอย่างประมาณนี้นะ คือตอนที่อยู่คริสต์มาสแบบนี้เพิ่นไปเที่ยวเนาะ เพิ่นไปหาลูกไปนั่นไปนี่แบบนี้ อายก็ไม่ได้โทรหรืออะไรหาเพิ่นเลย แต่เมื่อวานอายก็ตัดสินใจที่จะโทรหา เพิ่นก็บ่รับสาย แล้วอายก็ได้ถามว่า ทำนองแบบว่า เธอมีความสุขอยู่บ่ ไปหาหมู่หาพวก หาลูกของเธอ หลานของเธออย่างแบบนี้ เพิ่นก็เลยโอเค แล้วฉันก็ได้ของขวัญที่มีค่ามาก แล้วเพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่า ปีนี้ฉันเป็นคนที่โชคดี ฉันได้ของขวัญ เพราะปกติพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยได้ของขวัญนะ ส่วนมากก็เวลาอายซื้อหยังให้เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเอา อย่างประมาณนี้นะ ปีนี้เพิ่นพัดได้กล่องที่แบบว่ากล่องพวกทูลน่ะนะพี่น้อง กล่องเครื่องมือทำมาหากินของเพิ่น เพิ่นก็เลยรู้สึกว่าดีใจ เหมือนว่าโทมัสนะ โทมัสเพิ่นซื้อให้อย่างประมาณนี้ เพิ่นก็รู้สึกว่า เออ ฉันโชคดีนะ อย่างประมาณนี้ อายก็รู้สึกดี แล้วอายก็เลยโทรไป สงสัยเพิ่นบ่ว่างอย่างแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นกลับมาแล้วนะ กลับมาจากเมืองแอ็กอะนะ แอ็กซองอะนะพี่น้อง แอ็กซองปูฟองบ่ เรียบร้อยอย่างประมาณนี้ แล้วก็อีกสักพักเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นจะไปหาน้องสาวเพิ่น สาวเพิ่นตอนนี้อะอยู่ปารีสนะ น้องสาวของพ่อใหญ่อยู่ปารีส แต่ก่อนนะน้องสาวของพ่อใหญ่นี่อยู่ประเทศกรีซ ที่พวกอายบอกแล้วว่าพวกอายสิไปเที่ยวไปเล่นหานะ แต่ว่าอยู่ซื่อๆ พี่น้องจ๋า ชีวิตคือความไม่แน่นอน เป็นหยังอายคือว่าแบบนั้น เชื่อบ่ แฟนของน้องสาวพ่อใหญ่นี่เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นมีพี่น้องสามคนนะคะ พ่อใหญ่เป็นอ้ายกก แล้วก็เป็นคุณแจ็คนี่ก็คือแฟนของพี่เล็กเนาะ พี่เล็กเพิ่นก็ติดตามอายอยู่ แล้วก็เป็นคนสุดท้องอะเป็นผู้หญิงก็เป็นคุณหมอเหมือนกัน ทั้งหมดสามคนเนาะ แฟนของเพิ่นอะแต่ก่อนอะสบายดีนะคะ คุณเอริกเนาะ สบายดี ทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาสุดท้ายพี่น้องฮู้บ่ เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะ แล้วทีนี้อะประกันสังคมอย่างเนี้ย คือประกันสังคมว่าซั่น ประกันนั่นแหละเนาะ ประกันคือของพ่อใหญ่นี่ ถ้าสมมติว่ารักษาอยู่ฝรั่งเศสมันก็จะไม่ได้จ่าย แต่ถ้าสมมติว่ารักษาใน โรงพยาบาลที่พ่วง เหมือนที่อ้ายบอกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพอย่างแบบนี้ มันก็จะจ่าย 70 หรือ 60 อย่างประมาณนี้นะ แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลใดพ่วงกับประกันของลาว อย่างประมาณนี้ น้องสาวน่ะ เหมือนแบบว่ามันพ่วงแต่อาจจะไม่เยอะ เพิ่นก็เลยพาแฟนของเพิ่นนะมา เพิ่นพาแฟนของเพิ่นนะมารักษาอยู่ปารีสนะคะ ด้วยความที่เพิ่นก็ซื้อเฮือนซื้อซานหยังซื้ออยู่ประเทศกรีซนะ อยู่นี่บ่มีหยัง เพราะว่าครอบครัวของพ่อใหญ่นี่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าบ่จมปลักกับอิหยังเลย ทั้งสามพี่น้องไง สังเกตเบิ่งแล้ว บ่ว่าพ่อใหญ่ บ่ว่าน้องลาวผู้หญิง เขาบ่ค่อยจมปลักกับสถานที่ เวลาเขาบ่อยู่เขาขายเลย เพราะเขาบอกว่าการเสียภาษีในแต่ละปี โดยที่เราไม่อยู่เนี่ยมันไร้สาระ เราไม่ได้อยู่เราก็ขาย เราจะกลับมาอยู่เราค่อยซื้อ อย่างประมาณนี้นะ แต่ว่าเฮาบัดเฮาบ่อยากขายเนาะ คนไทยเฮาเวลาที่มีเฮือนมีซานถึงบ่อยู่ก็คือเอาไว้แบบนั้น บ่ได้จมปลักว่า เออ มูลของพ่อแม่เด้อ เป็นสมบัติอีหยังพ่อแม่แบบนี้ ครอบครัวของใหญ่บ่เป็นแบบนั้นเด้อค่ะ ถ้าบ่อยู่ปุ๊บนี่ขาย ถ้าสมมุติว่าอยากกลับมาอยู่อีกจั่งซื้อใหม่ ทั้งสามพี่น้องเป็นแบบนั้นหมด อ้ายเลยบอก เออ เพิ่นก็เป็นอีหยังคือกัน อ้ายเลยถามว่า อ้าว ทำไมแบบว่าไม่เสียดาย เพิ่นบอกจะเสียดายทำไมในเมื่อแบบว่าเฮาบ่ได้อยู่ แล้วเฮาสิมาเสียภาษีปีละหลายๆ หมื่นเพื่ออีหยัง เพราะว่าต่างประเทศเนาะ อีหยังก็เป็นภาษีหมด อีหยังประมาณนี้นะ เพิ่นก็เลยบอก เออ ก็ดีคือกัน แต่ว่าด้วยความที่คนเอเชียเรา คนไทยเราเนาะ ถึงอยู่บ่อยู่ก็คือให้พี่น้องอยู่ ให้พี่น้องเบิ่งให้นะคะ ยิ่งแบบว่าเป็นมูลมังของพ่อแม่แบบนี้ น้อยมากที่จะขาย คำว่าบ้านอ้ายนะ คำว่าขายมูลกินนี่เป็นอย่างที่รู้สึกแบบอัปยศ รู้สึกบ่ดีอะทุกคน รู้สึกว่ามันไม่ใช่ อย่างประมาณนี้นะ ก็ต้องเก็บไว้ แต่เพียงแค่ว่าบ้านเฮาน่ะ ค่าภาษี บ่ว่าจะเป็นภาษีที่ดิน ภาษีโรงเรือน หรือภาษีหยังเนี่ย มันค่อนข้างที่ถูกนะคะ อ้ายเสียภาษีปีก่อนเท่าใด 700-800 หนึ่ง ทั้งรีสอร์ท ทั้งเฮือนนะ รีสอร์ทนะก็สิจะเสียค่าป้าย แล้วก็เสียค่าภาษีโรงเรือน อย่างประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ก็บ่ได้หลายอย่าง แหละ มาเว้าให้ฟัง มันมีความสุข อ้ายก็โอเคนะคะ แล้วก็หลายคนแบบลุ้นให้อ้ายกลับไป อ้ายก็อยากกลับไปอยู่ แต่ ณ ปัจจุบันอ้ายก็มีความสุขในการที่อ้ายทำงาน แล้วก็อ้ายก็ขอบคุณคนที่บอกอ้ายว่า อีหยังนะ like ที่เพิ่นบอกว่า ที่เพิ่นเม้นบอกอ้ายว่า ฉันอยากบอกเธอนะว่าในราคาเธอทำหน้ามาเกือบจะ 200,000 หน้าตาเธอก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมาย ขนาดคุณโอปอ เขาเหลี่ยมเยอะกว่าคุณ เขายังไม่ตัด เพราะว่าเขากลัวโหงวเฮ้งจะเปลี่ยน ทั้งๆ ที่แฟนเขาก็เป็นหมอ อันนี้อายเชื่อทุกอย่าง แล้วก็ยินดีสำหรับคนที่ให้คำ เขาเอิ้นหยัง บอกอายนะ อายรับฟัง รับชม รับฟังทุกๆ คนนะ ใช่ เงิน 200,000 มันเปลี่ยนไม่เยอะ เพราะว่าหนึ่งคือการตัดกรามตัดกระดูกเนี่ยมันเป็นเงินใหญ่นะคะ ตัดกรามสิให้มันงามเลยมันเป็นไปบ่ได้นะคะ ตัดกรามแล้วจะให้มันสวยเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันก็แค่กรามเล็กลงมา ถ้าอยากให้หน้าเปลี่ยนจริงๆ ต้องทำจมูก ทำจมูกเนี่ย ยอมรับว่าแต่ละคนนี่คือหน้าเปลี่ยน แต่แค่ตัดกรามอะ ตัดไปโลด ตัดเป็นล้านเจ้าก็บ่เปลี่ยน ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ่ดึงหน้า เจ้าบ่เฮ็ดหูดัง เจ้าบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ แล้วเรื่องที่เพิ่นบอกว่า เป็นเพราะน้องอายศัลยกรรมเลยเป็นอย่างนี้ อันนี้อายยอมรับนะคะ แต่ว่าอายก็คิดว่าชีวิตของคนเฮา ถ้าจะโทษแต่ว่าโหงวเฮ้ง มันก็ไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลงนะคะทุกคน อายบอกเลยชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลง ปีนี้อายอาจจะไม่ใช่ปีของอาย ศัลยกรรมด้วยโหงวเฮ้งหาย อันนั้นนี่บ่ดี แต่ว่าอายจะบอกว่าในเรื่องของความไม่ดี มันก็ต้องมีความดีไม่ว่าอะไรนะคะ อย่าสิคิดว่าแต่เรื่องไม่ดี บางคนเขาไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยนะ เขาก็ยังเลิกกับแฟนเขา เพราะว่ามันเป็นดวงแล้ว ดวงแต่ละคนน่ะ เขาลิขิตมาแล้วนะคะทุกคน ก็สิว่าแหละ เจ้าอย่าไปโทษดวง อย่าโทษฟ้าดิน อย่าโทษนั่นโทษนี่ อายบอกเลยว่า คนเฮามันถูกลิขิตมาแล้วว่าเจ้าต้องเป็นแบบนี้ในช่วงนี้นะ เจ้ามีเงินในช่วงนี้นะ ชีวิตเจ้าจะพุ่งสุดในช่วงนี้นะ เงิน 10 ล้านเนาะ สิว่าไป อายก็เคยมี มาคู่มื้อนี้เงินล้านเหี่ยไปไส แต่อายก็ไม่เคยท้อ อายก็เฮ็ดไปของอาย อายก็เฮ็ดของอายไปเรื่อยๆ โดยที่อายไม่เคยบอกตัวเองว่า นี่แบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าเป็นคนเคยมีนะคะ เป็นคนเคยมีใส่ทงใส่ทองเยอะแยะใหญ่มหึมา แต่วันหนึ่งอ่ะ มันเป็นแบบนี้แล้วในวันที่เราช่วยเหลือตัวเอง แต่อายรู้สึกว่าอายมีความสุขกว่าที่อายขอผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะ หาเงินด้วยตัวเองเนี่ยอายมีความสุขมากกว่า คืออายไปเอาของมาขายเนี่ย บางเทื่ออายก็ได้ 300 400 500 นะคะ ถ้าสมมุติว่าอายเฮ็ดคลิปกินแบบนี้ อายเฮ็ดคลิปกินแบบนี้ อายก็ลงทุนแค่ 300-400 อย่างประมาณนี้นะทุกคนจ้ะ แต่ถ้าสมมุติว่าอายบ่เฮ็ดคลิปกินเนี่ย พ่อแม่อายเอาอาหารมาให้อายตลอด อายก็บ่ได้เสียหยังนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งแบบว่าอยากให้น้องอายไปดึงหน้า เพราะว่าหน้าหย่อน อายก็รู้นะ แต่ว่าก็ปล่อยเพิ่นไปแบบนี้ก่อนเนาะ สำหรับคนที่ว่าให้ก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ให้กำลังใจอะ อายก็ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปะเดียวเนาะ เฮ็ดจั่งใดคนเฮามันเลือกแล้วอะทุกคน มันเลือกทางของเจ้าของแล้ว แต่ถ้ามื้อหนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า ฉันอยากให้เธอกลับมา อายก็พร้อมเสมอนะคะ อายก็พร้อมที่จะทิ้งธุรกิจการขายคงขายของ การนั่นการนี่แบบนี้อยู่นี่นะ แต่ถ้าสมมติว่าเพิ่นบอกว่า โอเค ฉันมีความสุขแบบนี้ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันอยากอยู่กับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร อายก็อยู่แบบเนี้ย หาขายคงขายของ มื้อนี้ขายหอยเลื่อย มื้ออื่นอายขายหอยจูบ มื้อฮื้อเด คือแบบว่าเข้ามาแบบนี้มันหมดแล้ว อายก็บ่ได้ขายแล้ว อย่างประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ้า นั่นแหละค่ะ อายถึงบอกว่าชีวิตของอายเนี่ย เคยตกต่ำกว่านี้ เงินกินข้าวก็บ่มี มา ณ ปัจจุบันเฮือนก็มีอยู่ เงินก็พอมีใช้ ข้าวก็มีกิน ได้มาอยู่กับพ่อแม่สมใจ สมใจที่อยากมาอยู่บ้าน ว่าสิว่านะ นั่นแหละค่ะ ก็ซ่างมันเนาะ โอเค อายก็ใกล้สิฮอดตลาดแล้ว ซั้นเว้าแล้วยาวอายค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ปะบ่ถิ่มเดียว แล้วก็มาตอบคำถามอีกว่า เจ้าแม่นคนลาวหรือคนไทย สำเนียงเว้านะ อายเป็นคนไทยเด้อจ้ะเด้อ อายเป็นคนจังหวัดสกลนคร สำเนียงเว้าอาจสิคล้ายๆ กับคนลาวนะคะทุกคน ขออนุญาตไปก่อนเด้อ ขับรถก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ